ตัวนี้เนี่ยเราต้องระวังมัน สมมติว่าปลามันดึงไปละ ตึงนะ อุ้ย หลุดครับผม เหลืองซึมบึ้มเลยนะทุกคน ตึงบอกเอาแล้ว เอาแล้วทุกคน เอื้อ เหลือเปล่า เหลือไหมอ่ะ อุ้ย คันโยกนะ มันสู้ผม โอ้ ทุกคน ตัวใหญ่เหรอตัวเนี้ย สวัสดีนะครับผมทุกคน ตอนนี้อยู่กับช่อง Kala meng นะครับผม มี FC ท่านหนึ่งเนี่ยขอมาว่ามาทำอุปกรณ์ดักปลาไหลนะครับผม เป็นอุปกรณ์ ผมเนี่ยจะทำอุปกรณ์เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมจากเหมือนเดิมกับคลิปที่แล้วอ่ะ ปีที่แล้วนี่นะ นี่มันก็มีไม้ไผ่มาอยู่นี่พอดีอ่ะ มากันหมายเดิมนะทุกคน หมายเดิมจากคลิปที่แล้วอ่ะ ไอคลิปที่เราเอาไอเบ็ดน้ำแข็งนั้นมาตกปลาไหลอ่ะ หมายเดิมเดิม คนก็คนเดิมๆ ไม่รู้ว่าจะแห้วเหมือนเดิมเปล่า มันต้องลอง มันต้องลอง นี่ทุกคน ผมเนี่ยมีตะขอเบ็ดแค่อันเดียวนะ นี่คันกับดักเราก็จะประมาณนี้พอละ นี่ตัวนี้เนี่ยผมจะทำเป็นไอตัวกลไกมันนะ เหยื่อที่ผมใช้เนี่ยเป็นเหยื่อลูกปลานะทุกคน เป็นไอพวกลูกปลาเซียวอะ ไอตัวเนี้ยตัวหนึ่งนะ ตัวแบบเนี้ย เดี๋ยวเราจะมัดสายเบ็ดไว้ข้างหลังเนี่ย เหลืออีกตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งก็เป็นไอตัวยาวตัวนี้นะ โอเค ประมาณนี้แหละ สายเบ็ดเป็นสาย PE นี่แหละ สาย PE ถาด 8 นะครับผม เป็นสายเบอร์ใหญ่หน่อยเนาะ เหนียว สายเส้นเนี้ยรับได้น้ำหนัก 26 กิโลนะครับผม เรียกได้ว่าเหนียวมาก มัดกับไอ้คันนี้เลย นี่ทุกคน เราก็วัดเอานะ ว่าจะเอาให้มันจะตึงขนาดไหนนะครับผม นี่เราก็เอาประมาณนี้ นี่มัดไอ้ตัวนี้นะ ไอ้ตัวเล็กๆตัวเนี้ย ทำกันแบบง่ายๆนะ หักคอไก่รอบนึง เดี๋ยวมันจะรูดนะ นี่มันก็แค่นี้แหละ รูปลาไหลเนี่ยเมื่อกี้ผมไปหามาละ ไอ้หมายเดิมเลยอะ โอ้ เชือกเราเนี่ยยาวไปหน่อย เนี่ยเราก็จะเอาเชือกตัดออก นี่มัดตะขอเบ็ดละ คือตรงที่เราไปดักเนี่ยดินมันค่อนข้างจะอ่อนนะ ดินมันไม่ได้แข็งอ่ะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาต้นกล้วยต้นหนึ่งไปนะ เราจะเอาต้นกล้วยเนี่ยเป็นไอตัวที่ปักกับดักเราไว้อะ เอาแบบง่ายๆกันเลยนะทุกคน ปักไว้แบบนี้แหละ ให้เชือกมันตรงๆหน่อยนะ เชือกมันตรงปุ๊บ เราก็เอาไอ้ตัวยาวเนี่ยมาปักไว้ แค่นี้แหละกับดักของเรา ดินมันอ่อนนะ ผมก็เลยเอาไอ้กล้วยเนี่ยมาปักเอาไว้อะ นี่ตอนที่เราไปดักเนี่ยเราก็แค่ใส่เหยื่อลงไปนี่แหละ แล้วก็เวลาเราไปดักเนี่ยเราก็แค่เอาไอ้ตัวนี้เนี่ยเกี่ยวไว้แบบนี้ประมาณนี้ เวลาเราไปดักจริงนะ โอเคครับผม นี่เหยื่อของเราเป็นลูกปลานะ พวกลูกปลาเซียวอะ ใส่เหยื่อลงไป วิธีเกี่ยวเหยื่อก็ง่ายๆละทุกคน หมายก็หมายเดิมๆ คนก็คนเดิมๆ ผมมาหารูปลาไหลหมดละ นี่รู ไอ้รูเนี่ยรูใหม่ๆนะ เมื่อกี้ตอนผมเดินมาหารูใหม่ๆ แต่ว่าผมเนี่ยเอาขุดเข้าไปนะผม วิธีการดักก็ง่ายๆ นี่เอากับดักของเราเอามาวางไว้ตรงนี้ละ ประมาณนี้ละ เราก็เอาสายเนี่ยมาพันเอาไว้ตรงนี้สักหน่อยนึงนะ เวลาปลามันดึงเนี่ยไอ้ตัวนี้มันจะได้ขยับไปแบบนี้กันนะ จังหวะนี้เราต้องระวังมันลั่นหน่อย มันลั่นเนี่ยตะขอเบ็ดเนี่ยดีดเข้ามานะผม นี่เราก็เอาเหยื่อเนี่ยโยนเข้าไปในรูปลาไหลแบบนี้ละ แค่นี้พอนะผม นี่สภาพก็จะประมาณนี้นะ ง่ายๆแบบนี้ละ แหย่ๆซะหน่อยครับผม ล่อปลาไหลก่อน ไอ้รูนี้เหมือนว่ามันจะใหญ่นะ ไม่รู้ว่าตัวใหญ่เปล่า นี่เดี๋ยวผมจะเอาเหยื่อตัวหนึ่งเนี่ยอ่อยลงไปนะ นี่ โยนลงไปในรูเนี่ย ให้เหยื่อตัวนี้มันดิ้นนะ นี่ พอมันดิ้นเนี่ยแป๊บหนึ่งปลาไหลมันก็จะเห็นเองอะ ตรงหมายตรงนี้นี่เรามาล่าได้กี่ปีแล้วอะ 2 ปีแล้วมั้ง 2 ปี ปีนี้เปล่า 2 ปีหรือว่า 3 ปีแล้วนะ ไอ้หมายตรงนี้เนี่ย ปีแล้วเรามาเนี่ยปลาไหลตัวใหญ่อยู่นะ เหยื่อลูกปลาเราเนี่ยอยู่ในเนี้ย ปีนี้มาเนี่ยเพิ่งจะมาเจอ หมายนี้มันรกมากเลยนะ รกมาก ดูเหมือนว่าหมายเนี่ยจะไม่มีคนเข้ามานะ มีแต่ผมนี่แหละเข้ามา โอเคทุกคน เดี๋ยวผมจะเอากับดักทิ้งไว้ตรงนี้นะ อีก 2-3 ชั่วโมงเนี่ยเราค่อยกลับมาดูกันนะ ว่ามันจะหมานหรือเปล่า นั่งเฝ้าแบบนี้เนี่ย โอ้ นั่งเฝ้ามาครึ่งชั่วโมงละ ปลาไหลยังไม่ออกมากินอ่ะ นี่เดี๋ยวถ้าเกิดว่าปลาไหลมันดึงสายเบ็ดไปเนี่ย ไอตัวนี้มันจะหลุดนะ ไอตัวเล็กๆที่เรามัดเชือกเนี่ยมันจะหลุดออกไปนะ พอไอตัวสลักนี้หลุดออกไปเนี่ย ไอคันกับดักของเราเนี่ยมันจะกระโดดขึ้นนะผม พอกระโดดขึ้นปุ๊บเนี่ยมันก็จะวัดเบ็ดของมันอ่ะ โอเค เป็นกับดักวัดเบ็ดอัตโนมัติอ่ะ เหมือนกับปีที่แล้วที่ผมทำนี่แหละ เหมือนเป๊ะเลยนะ แต่ปีนี้เนี่ยเรามาปักไว้กับไอ้ท่อนกล้วยท่อนเนี้ย โอเค ประมาณนี้แหละ ไม่รู้ว่ามันจะออกมากินเปล่า เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราค่อยกลับมาดูกันนะ โอ้ บรรยากาศ แดดร้อนจัด อาการเป็นไงบ้างอะทุกคน ปลาไหลกินเปล่า โอ้โห ทุกคน ปลาไหลมันดึงนะ ปลาไหลมันดึงอะ แต่ว่าโอ้ มันดึงแค่หน่อยเดียวทุกคน นี่ดูจากสายเบ็ดอะ สายเบ็ด เมื่อกี้ตอนที่เราไปเนี่ย สายเบ็ดมันเกี่ยวอยู่บนนี้นะ มันคล้องอยู่บนเนี้ย ตอนนี้เนี่ยสายเบ็ดมันโดนดึงไปแค่นิดเดียวอะ สายเบ็ดข้างในเนี่ยตึงโบ๊ะเลยนะ ระวังมันจะลั่นนะ โอ้ อะไรเนี่ย ปูกินเปล่า โอ้ มันดึงไปลึกอยู่นะ โดนปูกินแล้วมั้งทุกคน นี่สภาพ ดูสภาพครับผม เหยื่อนี่มันเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งนะ ทุกคน ผมเนี่ยย้ายหมายมาอยู่ตรงนี้ละ นี่ ตรงหมายนี้กันนะ เนี่ยผมหยอดเบ็ดเข้าไปละ อันเนี้ยตั้งแต่เมื่อวานมานะ เมื่อวานเนี่ยปลาไม่กินแล้วก็เย็นแล้ว ผมหนีกลับบ้านไปละ วันนี้ก็เลยมาหมายกันนะ ตัวใหญ่เปล่าไม่รู้อะ มันล่อแล้วทุกคน มันกินแล้วนะ กินแล้ว มันก็ดึงนะ พอมันดึงตึงปุ๊บเนี่ย ไอตัวนี้มันก็จะหลุดแล้ว มันดึงสายเบ็ดไปแล้วนะ นี่รอยตัวนี้หลุดนะ พอไอตัวนี้หลุดปุ๊บเนี่ย คันของเราเนี่ยมันจะดีดขึ้นนะทุกคน เค มันดึงไปแล้ว สายตึงแล้วนะ เค มันดึงไปแล้ว สายเบ็ดตึงนะ สายเบ็ดตึงมาก รอยสลัดตัวนี้หลุดนะ ตึงโบ เอาแล้ว เอาแล้วทุกคน เอื้อ เหลือเปล่า เหลือไหมอ่ะ อุ้ย อุ้ย สภาพนี้ไม่เหลือทุกคน นี่ คันโยกนะ คันเนี่ยมันโยกอ่ะ โอ้ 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 ทุกคน โอ้ มัน โอ้โห ไม่เหลือผม งานนี้ เอา เรียบร้อย เรียบร้อย นี่เรียบร้อยครับผม รูมัน โอ้สุดยอดครับผมอย่างนี้หมานแน่นอนครับผม นี่นี่นี่คันโยกไปแล้วล่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาดึงกันดูนะหนึ่งสองสามเอื้อเอื้อเอื้อแบบนี้ไม่เหลือทุกคนเรียบร้อย แบบนี้คือไม่เหลือครับผมนี่โอ้ตัวใหญ่อยู่เนาะโอ้ทุกคนโอ้โหเอาไงแบบนี้มันหมานเลยนะทุกคนโอ้ตัวใหญ่อยู่เนาะโอ้ทุกคนอันนี้ตัวใหญ่อยู่เนาะโอ้ทุกคนโอ้มันดึงครับผมอุ้ยมันสู้โอ้ทุกคนโอ้ตัวใหญ่อยู่เนาะตัวเนี้ยโอ้ทุกคนโอ้ นี่ โอ้ ตัวใหญ่อยู่เนาะเอื้อเหลืองซึมบึ้มเลยนะทุกคนโอ้ทุกคนโอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้มันนี่โอ้สุดยอดครับผมไซส์นี่งามๆเลยนะกับดักกับดักคือมันจะมุดไปแล้วนี่ทุกคนนี่สุดยอดครับผมสวยงามไม่ต้องเจอกับดักของเราครับผมกับดักอะไรไม่รู้ วิธีการจับปลาไหลก็ง่ายๆนะทุกคนนี่เราหาพวกใบไม้ใบหญ้าแห้งๆเนี่ยมาจับไว้นะเพราะว่าปลาไหลเนี่ยมันค่อนข้างจะลื่นนะทุกคนโอ้กินเป็นลึกเลยอะนี่ทุกคนตะขอเนี่ยมันทะลุมาทางนี้ละออกทางนี้แล้วกันออกทางนี้ละประมาณนี้นะทุกคนปลาไหลของเรา กับดักปลาไหลนี่เราจะปล่อยลงไปละนี่เราปล่อยลงไปละทีนี้มันเกี่ยวแค่หน่อยเดียวอะทุกคนเราจะมาสาธิตกับดักกันใหม่นะเกี่ยวไว้สักประมาณสองรอบนะเกี่ยวไว้แบบนี้กันเลยล่ะเกี่ยวไว้แบบนี้ แล้วก็เราเนี่ยก็เอาไอ้ตัวกลไกเนี่ยมาเกี่ยวไว้ตอนที่เราเกี่ยวไอ้ตัวนี้เนี่ยเราต้องระวังมันลั่นนะถ้ามันลั่นในตะขอเนี่ยมันอาจจะมาเกี่ยวมือหรือว่าเกี่ยวตาเรานะทุกคนนี่กับดักก็จะรูปร่างประมาณแบบนี้นะเวลาที่เอาปลามากินอ่ะปลามันจะดึงไอ้เส้นนี้ตึงพอเส้นนี้ตึงปุ๊บเนี่ยตัวนี้มันก็จะหลุดอ่ะพอตัวนี้หลุดปุ๊บมันก็จะวัดเบ็ดของมันอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะสาธิตนะสมมุติว่าปลามันดึงไปละดึงไปละตึงนะอุ้ยหลุดครับผมมันก็จะประมาณนี้ล่ะทุกคนแล้วก็คลิปนี้เนี่ยได้ปลาไหลมาตัวนึงกับไอ้กับดักตัวนี้นะอันที่จริงเนี่ยผมเนี่ยดักตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะแต่เมื่อวานเนี่ยตอนเย็นแล้วนะมันไม่กินอ่ะผมก็เลยมาอีกวันหนึ่งนะแล้วก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะผม สวัสดีครับบ๊ายบาย